อรุณสวัสดิ์จ้า ได้เวลาแปลงโฉมแล้วนะ
Oh.
ว้าว ทำไมหน้าโทรมแบบนี้ล่ะเนี่ย งั้นก็มาซ่อมหน้าซะก่อน
Oh, wow.
ชุดเดรสเป็นไง เออก็สวยดีแต่ว่ามันสั้นไปหน่อย มาทำให้มันยาวขึ้นดีกว่า ตรงนี้จะขาดไม่ได้เลยในส่วนของชุดมาเลฟิเซนต์ ใส่เวทมนต์เข้าไปเลยจ้า พอเรามีเวทมนต์แล้วเราก็สามารถเสกอะไรก็ได้ <laughs> สวัสดีค่ะทุกท่าน และวันนี้เราจะมาทำสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับมาเลฟิเซนต์กันนะคะโอ้นั่นตัวอะไรคะนั่นน่ะ สงสัยจะเป็นคนที่เรามาสัมภาษณ์แล้วล่ะค่ะ โอ้โห น่ากลัวมากเลยค่ะ โอ้บินมาทางนี้แล้วอะ แบ้ อ๋อฉัน ฉันจะเป็นลมโถเป็นอะไรไหมเนี่ยฮะ
Yes!
งั้นก็มาเริ่มกันเลยนะคะ นี่อย่าเข้ามาใกล้ฉันจะได้ไหมฉันน่ะติดต่อวิญญาณไม่ได้เลย ฉันนี่ลูกบอลจะบอกฉันเกี่ยวกับอนาคต
Huh?
นี่เธออย่ามองได้ไหม มีคนอยากจะให้ฉันแต่งงานแล้วก็มีลูกเร็วๆอย่างนั้นเหรอฮัลโหลฮัลโหลได้ยินแม่ไหมนี่เงียบนะ ไม่ทราบว่าคุณเป็นคุณแม่ของมาเลฟิเซนต์เหรอคะ
Huh?
ขอสัมภาษณ์หน่อย พอได้แล้วล่ะ ไปซะฉันจะต้องเตรียมตัวรับแขกเวลาแม่มา สวยแล้วล่ะ ฉันยังไม่มีเวลาไปหาแฟนเลยโอ้ย เรามีเจ้ากระดาษพวกเนี้ย แล้วก็ติดขอบ ใส่อัลบั้มเข้าไป และนี่ก็คือหนุ่มๆที่น่าสนใจ แต่ละคนก็จะมีโปรไฟล์แล้วก็เรื่องราว จากนั้นก็เรียงด้วยกัน แล้วก็ติดกาวโอ้ดูผู้ชายพวกนี้สิ ดูน่ากลัวขนลุกแปลกๆอะ ผู้ชายคนไหนกันนะ จะได้กลายมาเป็นหวานใจของมาเลฟิเซนต์ สวัสดีค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลย งั้นก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว มีหรือเปล่า
Hey!
เอ่อ อะไรเหรอคะ คือฉันอยากจะหาแฟนนะ มีให้เช่าหรือเปล่า เออเชิญนั่งค่ะ
Please.
แม่ฉันอาจจะมาหาแล้ว แต่แม่จะรู้ไม่ได้ว่าฉันไม่มีแฟน อ๋อ งั้นเหรอคะ ดูอัลบั้มพวกนี้สิคะ แต่ละคนน่ะเป็นวายร้ายทั้งนั้นเลย ชั่วๆแบบนี้เข้ากับคุณนะ ลองดูสิคะ
Oh no.
ไม่ หน้าตาดูไม่ได้เลย ฉันไม่ชอบเลยสักคนเดียว พวกเนี้ยหน้าตาน่าขนลุกอะแถมยังเป็นวายร้ายที่ไม่ประสบความสำเร็จอีกด้วยเออแล้วคุณอยากได้คนแบบไหนอะคุณเองก็เป็นวายร้ายนะ
Uh-huh.
ฉันไม่รู้ ฉันอยากจะได้แฟนเร็วๆอะ <laughs> จะทำยังไงดี โถไม่เป็นไรนะคะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ นี่ไงล่ะ ลองดูสิคะ เราจะมาแปลงโฉมกันนะโอเค เชิญได้เลยค่ะ มาแปลงโฉมกันได้เลย เปลี่ยนเมคอัพ แผ่นฟอยล์จะกลายเป็นเขา แล้วก็พันด้วยดินเบา แต่ว่าแค่นี้ยังไม่เสร็จหรอกนะ จากนั้นก็ระบายสีเข้าไป แล้วก็ใส่สีเรนโบว์ และชุดนี้จะขาดกระโปรงฟูฟ่องไปได้ยังไง อย่าลืมนะใส่เพชรเยอะๆเลยล่ะ มาเลฟิเซนต์ไม่เคยมีปีกอะไรขนาดนี้มาก่อน ทีนี้เธอก็มีขนแสนสวยแล้วล่ะ
อะฮะ
เชิญเข้ามาได้เลยค่ะมาเลฟิเซนต์ทีนี้ฝันของคุณจะได้กลายเป็นจริง เอาล่ะขอดูหน่อยนะ เออขอฉันคิดการแปลงโฉมซะก่อน
Aha.
เชิญนั่งได้เลยค่ะนั่งเลยนะคะนั่งเลย พวกเธอจะทำอะไรฉันเหรอ งั้นก็เริ่มกันเลยนะเอาล่ะเริ่มจากเมคอัพก่อน สวยมากโอ้ยสวย
อืม
โอ้ไม่ฉันไม่เคยหน้าขาววอกขนาดนี้มาก่อนเลยแต่ว่าแค่นี้ยังไม่พอนะคะคุณมาเลฟิเซนต์ยังมีอีกค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนชุดด้วยนะคะโอ้ไม่ไม่มันน่าเบื่อไป อันนี้ก็หนาวไม่พอ แบบนี้เป็นไงคะสวยมาก <laughs> มาเลฟิเซนต์ชอบหรือเปล่า
Yay!
สวัสดีค่ะค่ะโอ้ <laughs> ลืมไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เราจะมาปั้นรูปร่างให้เป็นเหมือนนก ทีนี้เราก็จะใช้เจ้านี่แหละ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามแบบเนี้ย อ๋อโห <laughs> เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเฉยเลย ถ้าติดโบก็จะสวยแล้วล่ะ เจ้านกน้อยเปลี่ยนสีไปในพริบตา นั่นนกอะไรสวยจังเลย นี่คือกายังไงล่ะ นกน่ะน่ารักแต่น่าเสียดายไม่เข้ากับชุดเลยค่ะ งั้นมาแปลงโฉมแกเลยก็แล้วกันนะ มาย้อมสีขนซะก่อน ดูสิน่ารักจังเลย โอ้ ตลกจังเหรอไม่ตลกค่ะน่ารักออก ทีนี้เราก็แปลงโฉมใหม่ได้แล้ว มามาได้เวลาไปหาแฟนใหม่ เฟอร์นิเจอร์พวกเนี้ยมาเลย ส่วนเนี้ยเอาออกนะมันแข็งไป แล้วก็ทำปีก จากนั้นก็พ่นสีสเปรย์ และผ้าเนี้ยก็นุ่มจริงๆด้วยนะ ทีเนี้ยก็ใส่ของตกแต่งเล็กน้อย ทีเนี้ยเจ้านี่ไม่ใช่แค่เก้าอี้นะ เพราะว่านี่คือบัลลังก์ของราชินียังไงล่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านเชิญนั่งได้เลย เราจะเริ่มกันแล้วนะ
Uh-huh.
เชิญเลยค่ะ และนี่ก็คือคนแรก
สวัสดีนะ ฉันคือแมนดาดอเรียน ฉันมาจากดวงดาวแมนดารอ ฉันน่ะชอบเธอนะ แต่ว่าฉันจะไม่ถอดหมวกกันน็อกหรอก ลองเลือกฉันดูสิ
ไม่ทราบว่าคุณมาเลฟิเซนต์ว่าไง
นี่นายชาตินี้จะไม่ถอดหมวกเลยอย่างนั้นเหรอ แล้วแม่ฉันจะเห็นหน้าได้ยังไง แบบนี้แม่ต้องด่าแน่นอน ไม่ คนนี้ไม่ผ่านนะไปซะไป คนต่อไป โอ้อะไรกันเนี่ย มีพลังวิเศษเหรอ โอ้เปล่า ผมเป็นนักบินอวกาศ คืออยู่นอกโลกแล้วมันก็เดินลำบากแบบเนี้ยไปไกลๆซะไปโทษที
Ew.
โอ้ยเจ็บนะ นายน่ะทำอะไรระวังหน่อยได้ไหมเฮ้อข้าน่ะมีพลัง
เฮ้ยคนนี้ก็คงไม่ผ่านแน่นอนเลย ไม่ว่าจะมีผู้ชายมาคัดเลือกกี่คนก็ไม่เข้าตาเลยสักนิดเดียว ไม่ว่าจะสีฟ้าสีขาวหรือว่าสีเขียว
Oi, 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 oi.
เฮ้ยคุณมาเลฟิเซนต์ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไงคะ ลองดูนี่มา
โอ้หล่อจริงๆเลยนะ
วันนี้เขาติดธุระนะคะ เขาก็เลยเข้ามาไม่ได้
Wow.
แย่จังเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะจัดเวลาให้นะคะ
งั้นเหรอหวังว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่นะ
นำดอกไม้มาเลย แมงมุมจ๋ามานี่มา ดอกไม้มาเร็วเข้า แล้วก็พันดอกแบบนี้เลยนะ โอ้มือใครโผล่ขึ้นมาเนี่ย แมงมุมไต่ขึ้นไปแล้วทำใยแมงมุมให้เราด้วย และนี่ก็คือดอกไม้สำหรับคนสวยๆอย่างมาเลฟิเซนต์ นักจัดดอกไม้จะรู้วิธีการดูแลดอกไม้ให้สวยงาม ทั้งรดน้ำแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง
สวัสดีครับ ผมอยากจะซื้อดอกไม้ซะหน่อย อ๋อได้เลย ขอบคุณนะครับ ไม่ทราบว่าอยากได้อะไรอ่ะ
ฉันอยากจะได้สีเหลืองนะ
อ่านี่ไง
Thank you.
เอาล่ะจะขายหมดหรือเปล่านะวันนี้ได้เวลาปิดร้านแล้วสิ เดี๋ยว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 ก่อนนะครับ ผมต้องใช้ดอกไม้ เดี๋ยวจะไปออกเดทแล้ว อ๋อได้เลยไม่มีปัญหา ดอกไม้อยู่ตรงนั้นเออโอ้เป็นดอกที่สวยจริงๆเลยขอบใจฉันเอาอันนี้แหละ นี่คุณครับผมอยากจะได้ดอกไม้อันเนี้ยยกให้ผมเถอะนะนะ ถ้าอยากได้ก็มาแย่งสิเฮ้อ เอามาให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะไม่ เอามาไม่เออนั่นอะไรอ่ะฮะมือเหรอเฮ้ย
สุดท้ายแล้วแม่ของมาเลฟิเซนต์ก็ได้ดอกไม้ไป
นี่เป็นอะไรหรือเปล่าจะทำไงดีเนี่ย
เราจะต้องใช้ template ตัดออกมาเลย แล้วก็ใส่รูปภาพ จากนั้นก็เจาะรูได้เลย สอดลวดนะ รูปภาพทุกอย่างของมาเลฟิเซนต์อยู่ในนี้แล้ว วันนี้เป็นวันที่พบกับแม่ของเธอ คุณแม่จะได้ยลโฉมแฟนใหม่ของมาเลฟิเซนต์มาดูกันว่าจะเป็นไง และคุณแม่มาแล้วอ๋อสวัสดีค่ะแม่ เอาดอกไม้มาฝากด้วยงั้นเหรอ
แล้วแฟนของลูกล่ะไปไหนอะฮะ
หืม
แต่อยากจะเจอแล้วสิ
อ่าเดี๋ยวก็มาแล้วล่ะค่ะอ๋อมาแล้วจนได้โอ้เป็นดอกของโปรดฉันเลย
โทษทีคือฉันไม่ได้เอาอะไรที่มันใหญ่กว่านี้มาให้ฉันไปที่ร้านดอกไม้แล้วฉันก็เจอช่อดอกไม้ที่ฉันอยากได้แต่แล้วผู้หญิงคนหนึ่งก็
เอานะมารู้จักกับแม่ฉันก่อนสิ
เออเออสสวัสดีครับ
อ๋อ ดีนะเนี่ยที่ไม่เล่าเรื่องซะหมดเปลือกอะ
เอ๊ะรู้หรือเปล่าว่าฉันเก็บอัลบั้มทุกอย่างของมาเลฟิเซนต์ไว้ดูสิมาเลฟิเซนต์ตอนเด็กๆน่ะไม่ได้น่ารักสดใสเหมือนตอนนี้หรอกนะ
โธ่เอ้ยแม่
เธอจะผิดหวังหรือเปล่าเออก็ไม่นี่นะตอนนั้นเธอก็สวยดีถึงแม้ตอนนี้จะสวยกว่าก็เถอะ <laughs> อะไรกันเนี่ยลูกฉันจะมีแฟนจริงๆอย่างนั้นเหรอ
นำมารนไฟได้เลย แล้วก็ติดไว้บนไข่มุก นำหลอดมาได้เลยจ้า จากนั้นก็ติดเพนลงไป แล้วก็ใส่ไข่มุก จากนั้นก็เอาหลอดมาได้เลยนะ อันนี้ก็คือลิปสติก นำลิปสติกสอดเข้าไป เสร็จแล้ว
นี่จะได้เวลาไปออกงานแล้วนะช่างแต่งหน้าที่ฉันจ้างเอาไว้ยังไม่มาอีกอย่างนั้นเหรอนี่เจ้าแมวน้อยว่าไงวันนี้จะได้แต่งหน้ากันไหมเนี่ยฮะโอ้รู้สึกจะบ้านหลังเนี่ยแล้วมั้งเหนื่อยจริงๆเลยสวัสดีครับมีใครอยู่ไหม อ๋อนายเป็นใครไปอยู่ไหนมาเนี่ย โทษทีครับช่างแต่งหน้าคุณฝากมาให้ฉันอุตส่าห์รอตั้งนานอ๋อลิปสติกที่ฉันชอบนี่นะแต่ว่ามันไม่ใช่สีที่ฉันสั่ง ฉันน่ะชอบสีแดงไม่เข้าใจเหรอแล้วก็คืนเงินฉันมาด้วยว่าว่าครั้งหน้าจะเอามาถูกนะโอ้ยสวยจริงๆเลย แม่เอาไปคุยกับใครอ่ะ เปล่าสักหน่อย
ทากาวได้เลย แล้วก็โรยด้วย glitter นะ จากนั้นก็ระบายสีลงไปเลย ใส่ขนนกเข้าไปอีกเป็นของตกแต่งที่สวยมากเลยฮะ รองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดของใครกันนะ ในที่สุดแม่ของมาเลฟิเซนต์ก็อยากจะกลับบ้านแล้ว
เอาล่ะทุกอย่างแพ็คแล้วนะผมน่ะมีของขวัญให้คุณด้วย นี่ไงอะไรนะ
หืม
รองเท้าคือไม่เข้ากับสไตล์ฉันเลยฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้
สงสัยจะได้เวลาเปลี่ยนแล้วล่ะ
ลองอะไรใหม่ๆดูไหมล่ะใหม่ๆเหรอ
ฮะ
เออคือคือฉันใส่แล้วเจ็บขาจังเลยแม่ไปละ
Bye. Goodbye.